ตู้เชื่อมของ Zard นะครับผมตัวนี้เป็นสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่จากทางร้านเราเป็นระบบไฟ MMA 500S นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุดของปีนี้เลยนะครับมีฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง3ปุ่มปรับนะครับช่วยให้การเชื่อมง่ายดายยิ่งขึ้นกว่าเดิมและตัวนี้มีถึง2หน้าจอเลยนะครับในการบอกค่าสถานะมาพร้อมอุปกรณ์การใช้งานเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าสายเชื่อมสายดินหน้ากากแปรงเคาะมีให้หมดเลยนะครับชุดนี้เรียกได้ว่าไม่มียี่ห้อไหนกล้าแถมให้ชุดจัดเต็มเหมือนขนาดนี้เลยนะครับส่วนราคาสินค้าช่วงเปิดตัวนะครับทางร้านเราจะคิดแค่ 1,990 บาทเท่านั้นเองนะครับจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับถ้าสนใจไม่ต้องโอนเงินมาก่อนของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสินค้ากันเลยนะครับตู้เชื่อมนะครับของ Zard ตัวนี้มีถึง3ปุ่มปรับนะครับปุ่มแรกทางซ้ายนะครับ cut range ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งกระแสไฟนะครับปรับตามความใช้งานของพี่ช่างที่ต้องการนะครับผมมีถึง500แอมป์นะครับผมส่วนปุ่มกลางเป็นระบบ Arc Force นะครับ จะใช้คู่กับจอนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวปรับให้ไฟคงที่และสมดุลนะครับผมสมมุติการใช้งานเราเกิดมีการต่อสายเชื่อมยาวนะครับ10 เมตร15 เมตร20 เมตรขึ้นไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเสริมช่วยให้ไฟไม่ตกนะครับแต่ไม่เพิ่มแอมป์นะครับในการใช้สายเชื่อมยาวขึ้นที่สูงขึ้นแนวราบอะไรอย่างเงี้ยส่วน Hot Start นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวทำให้อาร์คง่ายลวดหลอมละลายเร็วกว่าเดิมนะครับเวลาเราใช้เราก็ปรับให้ smooth กันนะครับผมสมดุลกันนะฮะจะทำให้การเชื่อมง่ายดายออกมาสวยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราดูโดยรอบๆตัวตู้เชื่อม Zard นะครับผมตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ สินค้ามีรับประกันให้1 ปีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมดูแลตัวเครื่องกันยาวๆด้านหลังตัวเครื่องนะครับก็จะมีพัดลมระบายความร้อนอยู่ข้างหลังนะครับผมเป็นไซส์ขนาดใหญ่ลองฟังเสียงลมดูครับ แล้วก็ตู้ตัวนี้ก็จะมีระบบสำรองไฟนะครับผมลองปิดสวิตช์ดูฮะ พอเราปิดสวิตช์ประมาณ 5-6 วินาทีเครื่องถึงหยุดทำงานนะครับป้องกันไฟช็อตไฟตกไฟกระชากและตัวนี้สวิตช์เปิดปิดของเขาจะเป็นสวิตช์เบรกเกอร์นะครับปลอดภัย2ชั้นหายห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบตู้เชื่อม Zard โดยการช่วยเลือด4 มิลนะครับใช้กับสายเชื่อมยาว15 เมตรนะครับผม เดี๋ยวถ่ายสายให้ดูนะครับ ยาวถึงช่างเชื่อมนะครับผมนะฮะ ทดสอบกับลวดยาวาต้า4 มิลนะครับ กระแสไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับ ลากกันยาวๆเลยนะครับช่างสุดขอบเหล็กเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูของแถมที่จะแถมให้ในชุดนะครับ เนี่ยครับผม เริ่มจากสายเชื่อมก่อนนะครับผมสายเชื่อมของเราตัวนี้นะครับเราแถมให้ยาวถึง10 เมตรเลยนะครับผมทำมาเผื่อให้การใช้งานเลยนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มครีมจับออกของเราเป็นหัวเซรามิกอย่างดีนะครับทนความร้อนไม่ได้ครีมถูกๆทั่วไปข้างในร่องจับเป็นทองแดงแท้นะครับ แล้วก็จะมีสายดินให้พร้อมเลยนะครับสายดินเรายาว3 เมตร10+3นะครับถุงมือมีให้คู่หนึ่งนะครับพร้อมแปรงเคาะที่สแลกหน้ากากเชื่อมพร้อมคู่มือการใช้งานเลยนะครับผมชุดนี้ชุดตอบโจทย์ครบวงจรเลยนะครับผมสำหรับช่างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูช่างเชื่อมต่อนะครับผม สุดขอบเหล็กเลยครับ ดูรอยเชื่อมกันครับ นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ โอเคครับ จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ